เดี๋ยวนะ มือสั่น นี่นะ โอ้ย โอ้ยหนักมือ กูไปตีบ้านนะ ไปไอ้ โอ้ยพ่อ ได้บ่
เออเอาน้ำ ก้อยนะ
แป้งแป้งข้าวแป้งข้าวเหนียวจ้ะ
แป้งข้าวเหนียวข้าวก้นข้าวเหนียวเลย
อืม
ข้าวกำก้นมันดับ
สั้นเลียนหัวหยองมันจะเป็นลี่ก่อน
เสือขาวอย่างเสือแก้
เอาหนังแห้ง
เพื่อตำแล้วหัวเจ้านี่บ่เป็นสีอื่นเนาะ
แล้วเราบอกเอาเคเกียร์
ล่างของดำ
เขาจะหา
เขาข้างบ่ดำ
เอาไปหรอ
บ่น่าดำนะมันทุกคนนะเลี่ยนกัน
เออกูได้
ตัวแรกๆมันตกนะ
มัดเลยแล้วเละเละ
เอาแต่แล้วก็ข้ามไม่พอ
อ้าวข้าม
แต่คนน้ำบ่เลย
จริงเอามาดูไหมจริง
เลย น้ำเย็น
เอาเยี่ยมกะล้นอยู่นะ ปล่อย
ตามลงอ่ะ
เอาพี่
ปล่อย
เอาน้ำมะพร้าวนะ
โอ้เอาทางนี้
เนี่ย
คนน้ำมะพร้าวเอา
กันกะทิว่ะ
ทางนี้บอกเอาทางนี้เลยดีกว่าอ่ะ
เออขั้นกะทิเอาคนน้ำมะพร้าวมา
อันนั้นก็ได้คือกันมันหักมันก็แซ่บ
หมดมือ
อันนี้มัน
ดับน้ำมันเย็นมา
เอาข้าวโบราณ
เอาเอาไปตับมัน
เดี๋ยวแม่
เออ
เอามันตีเลยไหม เราใส่จุดยันใจ
เล่นเล่นเล่น
ของไฟของนางคำบุก
ลงเนี่ย
เออ ของไฟตัวนี้วะ
โอ้บ่เป็นหยังดอก
ไปไหม้รู้แล้ว ถ่ายออกถ่ายเขาเนาะ
มันได้
ได้เลยแหละ
ก็ให้ออกให้เข้าเท่านี้เราตัวตรงนี้ดำก้อนตัวนี้
ไอ้ ระบาดได้
เออบุ้มไม่ได้เอาขาวขาวปนเบาหาน
มันบริใช้ข้าวขาว
เอาใส่ข้าว
มันจะดำใส่ดำมากของมัน
ไปน้ำเพิ่ม
เอาเอาใส่ไป
แล้วทำไมลุงโนอันนี้ต่ำเข้ากำกับว่าสิเราบ่ขนมเจ้าก็ว่าสิบ่
นี่
เจ้าเจ้า
ค่อยบอก
กระโต้แล้วบ่เจ้าโต้โต้บ่ผักเนาะเอากำห้องขนมมือ
ภาคให้ค่อยเด้อ เออจะ
เออ
บุญ
เออ
บุญบ่สิ
มือบุญยากละมา
เออ
มาเด้อเด้อจากเดี๋ยวว่าตอนแม่
เอาเว้าต่อ อธิบายต่อไหม
ยังคึดอยู่
เอา
อ้าวมันยังอันนี้
โอ้ยต่ำช่วยนะ
อยู่ในตามสดแล้วเมื่อแล้ว
เมื่อยแล้วก็เมื่อยเมื่อแล้ววะฮะ
หาของเพื่อนถกเสร็จสิ
คือว่างั้นเขาก็โฮมาเนาะว่าอยากกินขนมอันนี้
เออฮ้อนใส่อันนี้ กับตัวนี้
มายำนะคะ ขนมแนบ อืม เราก็ว่าอยากกินขนมแล้วพอมีผู้ไปป้นเธอเผื่อที่ไปป้นเนาะมาดฝนตกลิ้นบ่ลิ้น
อ้าวคือสิถกเสร็จเลยตัวนี้เอาคูตัวนั้นมาก
ว่าอันแป้งเพราะว่าบ่อยากมันเหนียว
เฮ็ดแปลงเขากำเดี๋ยวเนาะ นี่ คักเป็นยังเนาะ
มันเมื่อป่งอันนั้นเมื่อป่งหม้อข้าวต้ม ในบ้านนี้แล้วบัดเมื่อปลาหมดบัดนี้
อุ้ยตามโซ่อยู่
เจียนเอาผู้ผู้ชายผู้ใดเตะบานเก่งๆอะมาตำซอย
สองคนนี้ต้องเป็นเอื้อยกับน้องนี่เนาะ
เขาก็บ่ดนเลยก็เออ
แม่นเหรอ เอ้ยกบหรือว่าคนนี้พูดนี่นะ
เงยขึ้นแน่ เงยขึ้นเด้คันอยากไปฝรั่งอะนะ
บ่เห็นหน้า บ่เห็นหน้านี่เงยขึ้นหน่อยนึงเดี๋ยวดู
ในฝรั่งอ่ะไปเฮียนฝรั่งมักก็หา
ไอ้ด่านสบายลูกเอ้ย
อายนะอาย
พอพอเลี้ยวเบิ่งผู้นั้นในหน้าเดียวกันก็มันนี่
เออ
จะปีแล้วเนี่ย
มันจะปีนั้นสิบแปดอ่ะ
เออ
สิบเก้า
สิบเก้าแล้วปะ
สิบเก้าแล้ว
โดย
โอ
ปฏิสิบสอ้งเลย
ว่าเราไปส่งให้ได้ไม่มีผู้บ่าวก็ได้
ที่ได้บ่มีลูกหลายๆเนาะ
อาลูกชายจะได้
เพิ่นโอ้ยยานไทยนี่ล่ะบอก
แม่
พวกนั้นก็ เย้ยเทเฮือนหลังนั่นอันลูกเฮาเขามาซ่าเพราะว่าแถวนี้พอเอาปาน
เออ
เออเพราะว่าในบ้านนี่นะ
เออ
เหมือนในบ้านน้องเมียมันได้นั่นนะ
เออนั่นแหละ
ว่าโอ้ยนี่ใดก็ให้นั่นเด้อว่าซั่นบัดลูกเฮามาว่าซั่นว่าผัวเรียบร้อย
แล้วบ่ซาเนาะ
ดีเนาะเขาว่านัดกันไปนี่
ติดต่อไม่
คนฝรั่งบ่ได้บ่รวยคนไทยอเมริกา
แม่นบ่แม่นอันนั้นรวยคือกันติ
เออมัน ไม่แท้อันนี้
ไม่ใช่คือกัน
ได้ยินหลายคนอยู่ได้ว่าว่าคนมีอันฝรั่งบ่รวยที่จริงแล้วก็ท่อเดียวหั่นแหละ
บ่โทษเด้อคนอเมริการวย
อันเนาะก็สิยันแม่นเขาว่าคืออันนั้นว่าได้ก็เนาะไปอันนั้นน่ะเขาว่าเฮ็ดอัน
พูดเลย
หลายบ่ได้เนาะ
ฝรั่งมันแปลว่ามันหลายบ่ได้
น่ะ นางนี่จะบอกซื้อนางนัน
นางนั้น
คือเฮาเฮ็ดหลาย
เออแล้วพ่ออีนันแม่อีนันแล้วแม่นผู้นี้ว่ะเอ
น้องอยู่อันนั้น
เฮ็ดหลายแล้วเสียภาษีหลายนะ
อ
เออ
อ่า
อยู่อยู่อเมริกาเขาบ่ได้เสีย
ธรรมดามีสามน้องเอื้อยหมดตัวบ่เยอะแบบนี้
เจ้าเฮ็ดหลายเท่าใดเจ้าได้หลาย
นั่นแล้วพอหยิบปลาค่อยมาก็เอานี้แล้วบ่
เรื่องผู้เดียวนี้
บัดอยู่ฝรั่งนี่แปลว่าเจ้าเฮ็ดเท่าใดเจ้าก็เขาเจ้าเฮ็ด
อยู่นี่
ผู้นี้หักกะมาบ้านนี่มันเป็นอยู่เวียง
หลายเท่าใดเจ้าแฮ่งเสียหลาย หากก็เป็นนั่นแหละ
เอามาคบกันเมื่อไหร่ปะ
เป็นนั่นแหละ
ยังคนนึงมืออื่น
บ่จำเป็นเฮ็ดหลายเฮ็ดหลาย
เอ อ
ยังได้ตอนนี้จะขูดซอย
ยิ้มซ้อยกับพ่อแหละ
โอ้ยว่าหยอกผู้สาวนี่ก็เป็นแล้วเนาะ ยืนยิ้มเอาแล้วก็ได้เดี๋ยวนี้เลย
ยิ้มเท่านั้น
มีกำลังใจแล้วเฮ้อโอ้ เนี่ยมัน เนี่ยมันเปอร์เซ็นต์
เพื่อนซอยเองไป เพื่อเหลียวเห็นหน้าเขาพอดีเป๊ะเลยเหลียวไปเลย
เออแท้จังแม่นลายเนาะโอ้ แม่ตบอกเอาลูกผู้นุ่มผู้น้อยฮะ
เป็ดจะบ่อย
รักเนาะตัว โอ้นี่ไงค่อยคูดมาดิกัน
ลำโลดไล่ พ่อไอ้แซมได้บอกแกหลายคุณนะ
เออเนี่ยแซมพูดเก่ง
จะซิเดอร์
ไอ้แซม ขนาดขนาดไอ้แซมโดดวิ่งยังพูดได้หลาย
เขาได้แต่อันเดียว
ตัวแง่จุดกูดเลยใหม่
เจ้า
ใส่กล้องแน่
นั่งคูน้ำเด็กเก่งแท้นี่
ที่คุณตายบ่ตาย
เป็นน้ำตายมันนิดเนาะ
อาจจะแม่น
ขนาดไอ้แซมเราเห็นคนเดียวยังได้หลับ
ขูด ผู้บ่าวล้มสาวไปว่าบ่ขูดบ่อยากให้แล้วจะเคยเนาะแซ่บเนาะ
ขอลิ้นค่อยกินสิแหล้ว
อ่ะนี่คือเสยมั่งบ่เห็นปากเห็นเว้าพี่จัง บ่แซ่บแล้วล่มไปนำอยู่ก็เสยอยู่
เอาบ่
ที่จริงมันแซมโชคดีเลย